ครับมื้อนี้ก็เดินทางมาส่งเจ้ามอมนะครับสิส่งไปอ่ากรุงเทพนะครับดอนเมืองนะครับตอนนี้ก็คือเตรียมกรงสำหรับคนที่อยากส่งน้องหมาทางเครื่องบินนะครับเราต้องเป็นบล็อกแบบนี้นะครับใช้เดินทางทางเครื่องบินมีที่ใส่น้ำนะครับแล้วก็อ่าที่ใส่อาหารพอดีแถมมานะครับก็เลยกรอกไปในกรงนำแล้วก็ที่ซับนะครับเขาเอิ้นที่ซับเอ่อฉี่นะครับผมใส่แพมเพิร์สเด็กน้อยเนี่ยแหละนะครับก็วางลงไปเลยนะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวใส่สองแผ่นเลย วางหงายวางขวำไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะซอยสมมุติว่าหมามันเหี่ยวมันหยังจั่งซี้ในกรงนะครับ มันก็จะซอยซับเหี่ยวให้นะนะครับ ให้บ่อับชื้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะใส่สองอันเลยนะครับก็บ่แพงนะแพมเพิร์สเด็กน้อยนี่ก็ยี่สิบบาทนะครับเพราะเอาไว้ก็บ่ได้ใช้ได้ใส่ไปสองอันเลยนะครับ ไว้ถ้าซับน้ำเนาะนะครับก่อนมาก่อนเวลานะครับ พยายามโทรเช็กว่าต้องมาฮอดไฟใดเนาะครับ แล้วก็มาฮอดตามเวลาแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นรองข้างบนนะครับ ตัวนี้ครับสมมุติเหี่ยวไปมันก็จะบ่ชื้นนะครับ ทีนี้ก็เอาน้องหมาเข้าได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นพวกไว้ใบวัคซีนนะครับ เดี๋ยวเขาจะขนส่งเขาเดี๋ยวเขาจะเก็บเองนะครับ ตัวนี้ก็คือหมาตัวนี้ผมเตรียมมาสองกรงนะ เตรียมกรงเสร็จนะครับก็เอาน้องหมาเข้ากรงนะครับ มาชั่งน้ำหนักนะครับ วัดขนาดกรงนะครับ แล้วก็เขียนชื่อที่อยู่ผู้ซื้อผู้ส่งผู้รับนะครับ แล้วเขาก็จะแจ้งค่าใช้จ่ายในการส่งนะครับ ตัวนี้ส่งไปดอนเมืองเนาะนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับก็ถามเวลาถึงให้ชัดเจนนะครับ แล้วก็แจ้งเจ้าของนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับผม